Bostanten กระเป๋าที่กำลังมาแรงที่สุดในโลกออนไลน์ณเวลานี้ครับ มันช่างไม่เหมาะกับผมอย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้เรียกได้ว่าเหมือนเป็นซีรีส์ใหม่ล่าสุดของผมละกันนะครับ จิ๊กแฟนมารีวิวนะครับ <laughs> คือกระเป๋านี้เป็นของแฟนผมของภรรยาผมมันเองนะครับ พอดีอ่าเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ดูตามกระแสของโลกออนไลน์นะครับ แล้วแบบเฮ้ยเห็นตัวนี้คนซื้อเยอะมาก ยอดขายอันดับหนึ่งและที่สำคัญของหมดตลอด จริงๆครับตัวนี้แทบจะไม่ได้เลยของหมดตลอด อยากได้สีอะไรนี่ยากมากเลยนะครับ ผมเลยรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรพิเศษแน่เลย เลยอยากจะขอเอามาลองรีวิวหน่อยนะครับ ถึงมันจะไม่ตรงกับหน้าตาของผมก็ตามนะครับ แต่อย่างที่บอกไปครับ มันคือซีรีส์จิ๊กแฟนมารีวิว เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหา แฟนผมซื้ออะไรผมมาจิ๊กมารีวิวให้เพื่อนๆดูให้หมดเลยนะครับ เป็นการรีวิวของผู้หญิงในมุมมองของผู้ชาย เออเนี่ยอ่าจะได้รู้นะครับว่าผู้ชายรู้สึกยังไงกับของต่างๆที่ผู้หญิงซื้อมาประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้ครับกระเป๋า อืมผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาเรียกว่าทรงอะไร เพราะว่าผมก็ไม่ได้รู้เรื่องกระเป๋าพวกนี้มากนะครับ แต่กำลังฮิตกำลังดังมากๆเลยนะครับ ผมเล่าให้ฟังก่อนครับ จุดเริ่มต้นที่แฟนผมใส่กระเป๋าตัวนี้มานะครับ เพราะว่าเธอไปเจอกระเป๋าตัวหนึ่งยี่ห้อ Jaspal ตัวนี้มานะครับ ซึ่งเอ่อมันก็เป็นกระเป๋ารุ่นที่ค่อนข้าง ราคาสูงนิดนึงนะครับ แต่ก็เป็นสีเงินสวยเลยนะ ทีนี้ เรียกว่าอะไรอ่ะ ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันมันมันยากที่ที่ที่บ้านผมผมอยู่สงขลานะครับ อยู่หาดใหญ่ อ่า มันไม่มี ไม่มีช็อป Jaspal ก็เลยหาซื้อให้ไม่ได้โหนี่ถ้ามีจัดให้สามใบห้าใบแล้วเนี่ยโหน่าเสียดายจริงๆทำไมไม่มีนะ หยอกหยอกมาราคาสูงมันรู้สึกใบละ สองพัน กว่าบาทนะครับ ทีนี้ผมรู้สึกว่าเอ้ย เอาที่มันคล้ายๆแล้วกันทรงคล้ายๆแล้วกันเลยมาตกที่ตัวนี้ครับ เพราะว่าทรงคล้ายมากอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือเรื่องราคาของเขานะครับ คือมันปกติมาสามร้อยกว่าบาทนะครับ แล้วก็แบบได้โค้ดเคิร์ดได้อะไรไม่รู้ครับ ซื้อวันที่เลขเหมือนอ่ะ สี่จุดสี่ อย่างนี้ครับ เหลือใบละสองร้อยกว่าบาทเท่านั้น คิดดูดิครับ แล้วแบบคืองานมาตกใจมากว่าแบบนี่สองร้อยกว่าบาทได้งานขนาดนี้เลยเหรอ อะไรอย่างนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันดีกว่านะครับ ว่าตัวงานเขาเป็นยังไง อ่า ช่องเขาเป็นยังไง ความพิเศษของเขาเป็นยังไง เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงแน่นอนครับว่าเฮ้ยนี่สองร้อยกว่าบาทได้ขนาดนี้จริงๆหรอ มันดูเวอร์เกินไปจริงๆนะครับ อ่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับ เหมือนแฟชั่นนี่ตามไม่ทันเลยนะเนี่ยเราวู้ อ่ะนี่นะครับ จะบอกว่าเป็นกระเป๋าวงพระจันทร์ก็ว่าได้นะครับไม่รู้เขาเรียกกันอะไรยังไงนะครับ นี่คือย่อเขาครับดูชัดดีครับ Bostanten นะครับ ผมไม่แน่ใจผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ แต่รุ่นนี้เพื่อนๆลองไปพิมพ์ในแอปต่างๆ ขายของต่างๆ Shopee Lazada ได้ครับ โอ้โห ขึ้นแบบยอดขายกระจายมาก ซึ่งตัวนี้แน่นอนครับเป็นอันดับหนึ่งของยี่ห้อเขาเลยนะครับ ที่มันปูดๆอย่างเงี้ยมันคือความตั้งใจนะครับ ตั้งใจให้มันปูดอย่างนี้มาเพื่อให้มันทรงแบบนี้นะครับ คือตัวงานตัวเงินอะไรเขาตัวซิปอะไรดูดิ มาทำดีมากเลยนะครับ เปิดเข้ามาดูของข้างในนี่ครับ อึ๊บอ่า คือผมก็ไม่รู้ว่ามันมันมันดูใส่ของยากอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ธรรมดาตามแบบผู้หญิงนะครับ เขาไม่ได้สนใจหรอกว่าใช้ยากใช้ง่าย เขาขอขอแบบเวลาสะพายข้างนอกได้ฉันสวยอะไรประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ครับอ่าความพิเศษของเขานะครับก็คือตัวสายอ่าดูนะครับ ผมแกะออกมาให้ดูก่อน อันนี้คือทำให้เป็นรูปทรงนี้แล้วครับ เห็นเขาบอกตัวเนี้ยมันปรับได้อิสระนะครับ เดี๋ยวผมแกะออกมาทั้งหมดให้ดูนะครับ ดูว่าความพิเศษของเขาเป็นยังไง นี่เห็นไหมครับ ที่สายจะมีจุดๆๆๆใช่ไหมครับ แล้วก็ที่ตัวกระเป๋า ก็จะมีเป็นเหมือนแบบแป๊กติดกระดุมอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่หนึ่ง สอง ฝั่งนี้สอง ฝั่งนี้หนึ่งนะครับ และตัวสายนี้ก็คือสามารถเลื่อนได้อิสระ เห็นไหมครับ เลื่อนได้อิสระเลย หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าเราจะใส่สะพายแบบยาวเลยก็ได้นะครับ นี่ สมมติจะสะพายยาวก็ติดเนี่ยสักสองอันจะได้แข็งแรง อ่า นี่ติดสองอันนี้ปึ๊บ อ่ะ จะได้แข็งแรงนะครับ นี่เป็นกระเป๋าสะพายแบบยาวครับ แล้วก็สามารถสะพายเข้ามาที่ตรง อ่า สะพายไหล่ สะพายไหล่นะครับ สะพายคาดมาก็ได้นะครับ เห็นไหม แบบยาว หรือว่าจะสะพายแบบข้างเดียวนะครับ แบบสะพายเอว เอ่อ แขนข้างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปึ๊บ แล้วก็เลื่อนลงมาให้เล็กลงอะไรอย่างงี้นะครับ เล็กลง ประมาณนี้ก็ได้ อ่า คือมันปรับได้อิสระครับ สายตัวนี้ ปึ๊บ อ่า ประมาณนี้ เล็กลงอย่างนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งอันนี้มันยังไม่ถึง อาจจะต้องแบบปรับให้พอดี คือมัน มัน มัน มันสามารถวนเก็บไปอีกทางหนึ่งได้นะครับ นี่วนเก็บมาทางนี้ อ่ะ เริ่มถึงตรงนี้ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ เนี่ย อ่ะ อาจจะใช้ใส่อยู่ประมาณนี้ได้นะครับ เพื่อให้มันเก็บรอบลงมาอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ กระเป๋าตัวนี้มันก็จะตรงๆ มันก็จะไม่ปูดๆแบบเหมือนเมื่อกี้นะครับ มันก็จะใช้ได้เป็นอีกทรงหนึ่งได้อีกนะ อ่า อันนี้คือมันต้องลองใส่ของแล้วก็ใช้ถือครับ มันจะได้พอเห็นนะ หรือว่าเมื่อกี้สองแรกสุดเลยที่ว่าก็ดึงวนกลับมาเลยอะไรเงี้ย คืออิสระ บอกแล้วครับว่าสายเนี่ยอิสระมากๆครับ เราอยากใช้สั้นยาวขนาดไหนปรับเอาตามใจชอบนะครับ ส่วนตัวสายก็หาวิธีเก็บเอา จะเก็บไปอย่างนี้ จะเก็บวนรอบ หรือว่าจะปล่อยเลยอะไรเงี้ย แล้วแต่มันอยู่ที่เราเลยครับ เนี่ยมันเฟี้ยวมากนะครับ ไม่แปลกเลยครับที่นี้เป็นตัวที่ขายดี เพราะว่าผู้หญิงแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ บางคนก็ชอบกระเป๋าสะพายยาวๆ บางคนก็ชอบแบบสั้นๆ เอาแบบคล้องคล้องแขนมาอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็แบบถือเลยเหมือนเมื่อกี้แรกสุดเลยแบบนั้นนะครับ ตัวนี้ใช้หมดทุกอย่าง ตัวนี้เป็นทุกอย่างให้คุณผู้หญิงได้นะครับ ไม่น่าละครับ อ่า ผมเห็นในยอดขายนะครับ เฉพาะต่อต่อนะครับ สามหมื่น กว่าใบนะครับ นั่นแปลว่า ผู้หญิงประเทศไทยในตอตอโดนตกไปแล้ว สามหมื่น กว่าคนนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือภรรยาของผมนั่นเองนะครับ โดนมาเหมือนกันตัวนี้นะครับ เธอคือหนึ่งใน สามหมื่น กว่าๆนั้นนะครับ ยังไม่รวมใน Shopee กับ Lazada นะครับ ซึ่งโอ้โห ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ ตัวนี้อ่าเฟี้ยวมากเลยนะครับ อ่าสุดยอดนั่นแหละ ก็เดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูของข้างในแล้วกันนะครับ ช่องข้างในอ่าเปิดให้หมดเอาอะเปิดกว้างๆจะได้เห็นนะครับ เปิดมาปุ๊บช่องข้างใน ต้องบอกว่าใหญ่เหลือเฟือมากๆเลยนะครับ ก็ช่องแบบใส่มือถงมือถือใส่สบายเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดู นี่คือก็มือถือสายปกตินะครับสามสามหนึ่งศูนย์นะ ก็ใส่เข้าไปปั๊บ โอ้โห เหลือเฟือ ใส่บ้านทั้งหลัง <laughs> นี่ยอกยอกอ่ะนี่ครับใส่ได้เยอะมากๆครับกระเป๋าตัวกระเป๋าตังค์มือถือเครื่องประดับต่างๆอาเจลแอลกอฮอล์สมัยนี้ใส่ได้เต็มที่เลยครับ มีช่องข้างในนี้แบ่งหนึ่งช่อง แล้วก็ช่องที่เป็นซิปตรงนี้อีกหนึ่งช่องด้านใน เฮ้ย โอ้ ไม่ธรรมดา เผลอๆจุได้เยอะกว่ากระเป๋าผู้ชายอีกนะครับ ใบนี้ นี่โอเคเลยนะครับอ่านั่นแหละ นี่แหละครับคือกระเป๋าที่กำลังมาแรงมากๆในโลกออนไลน์ในเวลานี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ต้องรีบจัดนะครับ แต่บอกเลยว่า หาจังหวะให้ดีครับ หาซื้อยากจริงๆ ตัวสีมันแทบจะไม่มีเลยนะครับ สีดังๆสีครีม สีเบจ สีอะไรพวกเนี้ย เห็นว่าหมดตลอดเลยนะ หมดตลอดแบบ ไม่ไม่ได้กลับคืนมาเลยนะครับ ไม่ได้ไม่ไม่ไม่มีโอกาสได้ซื้อเลยอะไรประมาณนั้นนะครับอ่าเมื่อกี้แฟนอยู่แบบไหนละผมต้องทำกลับคืนให้ด้วยไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนภรรยาสุดที่รักของเราดุเอานะครับ <laughs> อ่าอันสั้นสุดเลยจะไม่ผิดนะครับ คืออันเนี้ยมันจะทรงเหมือนของ Jaspal เหมือนที่ผมบอกนะครับ แบบ อ่าแบบมันแบบกระเป๋าถือโค้งๆกลมๆอะไรประมาณนั้นนะครับ ถึงจะไม่ได้ของนั้นจริง แต่ก็คล้ายๆครับเป็นรูปทรงแบบนี้เลยเหมือนกันนี่นะครับเห็นเป็นปูดแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะครับเขาใช้กันแบบนี้จริงๆเขาใช้กันแบบปูดๆแบบนี้เลยนะครับเขาก็ถือประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมใช้จริงให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ <laughs> ว่าไงจ๊ะตัวเองนี่ถ้าทรงใช้จริงก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นแบบคล้องเข้าไปที่แขนนะครับคล้องแบบนี้นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกครับ ความเป็นผู้หญิงครับไม่สนใจครับว่ามันจะลำบากมันจะต้อง เปลืองแขนไปหนึ่งข้างหรืออะไรยังไง ไม่รู้ฉันขอแค่เป็นของที่ฉันสวยฉันชอบพอฉันใช้ได้นะครับหมายความว่าก็ต้องเดินหิ้วกระเป๋าอยู่อย่างเงี้ยทั้งวัน เดินหิ้ว เดินหิ้วทั้งวัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าเป็นผมผมรู้สึกว่าเราจะถือให้มันเมื่อยมือทำไมเราสะพายเลยสะพายขาดอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแต่มันก็แล้วแต่แล้วแต่การใช้งานนะครับ อันนี้ผู้หญิงเขาเรื่องกระเป๋ามันไม่ใช่เรื่องเอาไว้สำหรับใส่ของมันเป็นเรื่องของแฟชั่นนะครับอ่าเราต้องเข้าใจเขานิดนึงเนี่ยถ้าเรามีแฟนหรือมีภรรยาเราต้องเข้าใจนะครับ ประมาณนั้นนะนี่อ่าก็โอเค มันราคาไม่ได้แรงด้วยแหละก็เลยว่าเอ้ยจัดมาเหอะจะจัดกี่สีก็จัดมาอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็เอาตัวเดียวเอาสีเดียวเขาสีที่ถูกใจคือสีนี้เลยนะครับมันแมทกับทุกชุดใช้ได้กับทุกงานอะไรอย่างเงี้ยไม่ฉูดฉาดเกินไปประมาณนั้นนะ นี่ ว่าไงจ๊ะตัวเองใช้แล้วดูดีขึ้นไหมจ๊ะใช้แล้วดูสวยขึ้นสามร้อยเปอร์เซ็นต์เลย <laughs> อ่ะประมาณนี้นั่นแหละครับนี่ครับก็คือเรียกว่าเป็น อี พี แรกสุดเลยก็ได้นะครับจิ๊กแฟนมารีวิวครับเป็นกระเป๋าตัวที่มันฮิตมากๆครับเอาตรงๆเลยคือสงสัยผมสงสัยด้วยว่ามันจะฮิตอะไรขนาดนั้นคนแบบรีบแย่งกันซื้อขนาดนั้นจริงๆเลยเหรอมันมันพิเศษอะไรยังไงเงี้ยก็เห็นงานมาแล้วรู้สึกว่าโอเคนะ แบบสมราคาผมว่าคุ้มค่าเกินกว่าราคาซะด้วยซ้ำนะครับตัวหนังตัวหนึ่งตัววัสดุอะไรเนี่ยนิ่มมากบอกเลยนิ่มมากเบาใส่แบบใช้สบายแน่นอนนะครับอ่ะงั้นถ้าเพื่อนสนใจนะครับผมให้ลิงก์สินค้าไว้ที่ใต้วิดีโอนะครับเป็นพิกัดของเขาในหลายๆช่องทางเลยแล้วกันนะครับลองไปดูร้านเขาไม่ได้มีแค่รุ่นเดียวมีหลายรุ่นเลยเผื่อเพื่อนบางทีเข้าไปร้านเขาแล้วแบบชอบรุ่นอื่นหรือว่าติดตามไว้ก่อนเดี๋ยวพอเทรนอะไรใหม่ๆมาเขาน่าจะทำออกมาตามแน่นอนนะครับก็ลองดูได้นะอ่าโอเคครับนี่ครับจิ๊กแฟนมารีวิวกระเป๋า Bostanten เฮ้ยก็สวยดูนะพอสะพายออกมาอย่างนี้ เออ ได้อยู่เจ้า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 นี่อ่าเราเป็นพ่อบ้านใจกล้าครับเราก็ต้องซื้อของดีๆซื้อของสวยๆให้ภรรยาของเราใช้ใช่ไหมเวลาเดินไปไหนมาไหนอ่าเขาจะได้แบบเด่นเป็นสง่า <laughs> นะครับโอเคครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ติดตามและกดกระดิ่งช่องผมไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดมีของเจ๋งๆใหม่ๆผมจะจับมารีวิวให้ทุกคนได้ดูแบบนี้ครับไม่สนว่าเป็นอะไรครับถ้าเป็นของผู้หญิงก็แบบนี้แน่นอนครับผมจะจิ๊กคุณภรรยาของผมมารีวิวเพื่อนๆดูนะครับนี่ เจอกันวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ ไปก่อนนะจ๊ะตัวเองบ๊ายบาย